คน
สองผัวเมียน่ะเขาให้ล้านห้า
ล้านห้า
โดย
ป๊าสองผัวเมียหั่น
รวมหมดแล้วสองผัวเมียให้ล้านห้า
เงินสองพันกว่าบาท
โดย
ซื้อกินหยังได้เนาะพี่น้องเนาะเอ
บางเทื่อกะบ่มีบางเทื่อ
อ ที่สำคัญที่สุดในชีวิตเจ้าตอนนี้คือมีหยังเอ่ยที่เจ้า
สำคัญชีวิตตอนนี้บ่
โดยที่เจ้าเจ้าอยากได้หั้นนะแบบ
คือ คือว่าจริงๆแท้ก็คันว่าบ่ได้แท้ก็พอได้มีข้าวกิน
ข้าวกินก่อนเนาะอันดับแรกเนาะ
โดยข้าวกินก่อนอันดับแรกเลยข้าวกิน
อื ม
อย่างอื่นก็คือสิบ่ปานใดดอก
ยังบ่ทันพาเว้าไปไกลนะเอาเอาสำคัญนี่ก่อน
โดยเอาข้าวกินมื้อนี้มื้ออื่นเพราะว่าลูกกับผัวบ่อดบ่หิวมีแรงเฮ็ดงานสู้ต่อ
อืมอันอยู่พี่เพิ่นแตกกันได้เท่าไหร่นี่เงินห้าร้อยบาท
เพราะว่า อันนี้ค่ะบ่
อืม
เราก็ยังบ่เคยแตกจักเทื่อเราบ่มีเงินแตกเลย
บ่เคยบ่ <laughs>
อย่าเว้าถามถึงแล้วบ่มีเงินแตกแต่ใบแสนใบซาวก็ยังบ่มี
อ่า
เงินแตกเราบ่ได้ใกล้เลยอ้ายเอ้ยเว้าเว้าความซื่อเลยนะบ่เห็นเอาเงินนะ
โดยโดย อืม อืมฉันจะเจ้าไปแตกเอาเด้อ
โอ้ยขอบอกขอบใจหลายๆโดยให้เจ้าอยู่ดีมีแรงหั่งมีเด้อไอ้เต็งทองเด้
เฮาสิให้เบิดนี่แหละอ่าห้าร้อยบาทเด้อ โดย
อให้มีเงินหลายๆเทมาเทมามาช่วยเราก็ได้
โดย
ให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งมีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลมาเด้
สาธุบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาก็อ่าช่วยเจ้าได้อ่าส่ำนี้แหละเพราะว่าเฮาก็บ่มีหลวงมีหลายเนาะอ่า
อสา ธุ โดย โดย โดยบ่เป็นหยังนี่ก็ส่ำนี้ก็ดีบกดีใจและขอบพระคุณหลาย
<laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันน่ะมื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านดงนาคำเนาะนครไกรสรพมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดีมีทางเอื้อยคนหนึ่งเพิ่นโทรไปหาบ่เตียงหลายเทื่อแล้วแหละพี่น้องเอ้ยหลายเดือนพร้อมเนาะบ่เตียงก็บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยมาหาเพิ่นเพิ่นบอกว่ามาหาแหน่บ่เตียงว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันน่ะคือเพิ่นนี่อ่าทุกข์ยากขาดแคลนหลายว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็เพิ่นอยากให้เว้าง่ายๆก็ให้บ่เตียงมาสัมภาษณ์นั่นแหละเนาะนั่นคือมีผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าพอได้ช่วยเพิ่นเรื่องข้าวเรื่องน้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยพอได้คบได้กินก็เอาดอกหรือว่าอ่าสิมีผู้ช่วยหรือบ่ช่วยก็อย่าว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอแต่ว่าอ่าบ่เตียงทองลงมาหาว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อ่าดิ้นรนมาหลายฟ้าหลายปีแล้วไปรับอ่าเป็นลูกน้องเฮ็ดงานก่อสร้างพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาอาศัยอยู่นำเฮือนปู่เฮือนย่าเฮือนปู่เฮือนย่าก็อาศัยอยู่ดินเขาพี่น้องเอ้ยที่บ่เตียงเคยมาสัมภาษณ์หลายๆเทื่อนั่นแหละเนาะก็แม่ของน้องมวยที่บ่เตียงเห็นเห็นตั้งแต่ปีปีก่อนพู้นแหละตั้งแต่บ่เตียงเอาข้าวเอาของมาแจกอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบัดนี้ก็แม่ของเราพี่น้องเอ้ยไปบ่เว้าหลายใหญ่กันห้างเดี๋ยวไปถาม ความเป็นไปเป็นมาของทางเอื้อยเพิ่นคือว่าบ่มีคักแน่แต่มันเป็นไปเป็นมาแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าครั้งแรกเพิ่นก็อ่าบอกว่าเข้ามาแลงมาง่ายก็บ่มีพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เลยแล่นลงมาเนาะอีตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยโทรเลยโทรลงเนี่ยเราก็ได้เนาะไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างในพู้นเป็นแนวใดเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยมามาฮอดเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดยสบายดีเอ้ย
สบายดี โดยสบายดี
เอ อโดย
อยู่แบบ อยู่แบบนี้แหละบ่มีเฮือนบ่มีซานนี่แหละอ้ายเอ้ย
อ่าพี่น้องเราโทรหาตั้งหลายเทื่อ
อืม
อ่าอันนี้หม้องหม้องพักหม้องเช่าบ่นี่
โดยหม้องพักหม้องเซานี่แหละบางมื้อก็มานอนนำปู่บางมื้อก็มานอนนำญาติพี่น้องเท่านี้แหละ
เออ อืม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 
ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดการนำผัวอยู่ในเมืองก็ก่อสร้างก็เงินเดือนล้านกีบ
อ่ะ อ่ะอ่ะขอขออนุญาตหนีบไมค์ก่อนเอ้ยเออ
โดย นี่ไหม
เออ
สิก็ได้แล้วน้อย
หนีบใส่ก็ได้ให้มันใกล้เจ้าหั้นแหละมันจึงได้ยิน
โดย
อ่านี่ลูกหลานบ่
สบายดี อันนี้ลูก
อื ม
ลูกผู้นั้นอันนี้หาลูกหลานของอาอันนี้ค่ะหม้องอยู่หม้อง
อืมไผซะนั่งอยู่น่ะ
อันนี้บ่แม่ป้าเพิ่นก็มาอยู่นี่คือกันฮักแพงนำกันนี่แหละอ้ายอันนี้เฮือนเพิ่นแต่ว่าน้องอะ
โดย อ่า อันบัดบัดเจ้าอยู่แท้ๆน่ะเจ้าอยู่ไสซะ
น้องอะบ่ไปเรื่อยๆโดยผัวพาอยู่ไสแล้วอยู่หั้นแบบบ่มีเฮือนเป็นจุดเป็นหมายแบบเฮ็ดก่อสร้างกินอยู่ไสก็นอนอยู่หั้นแบบบ่มีเฮือนเป็นของตัวเองหั้นนะอ้ายเอ้ยบางมื้อก็มาขอนอนนำอาบางมื้อก็ขอนอนนำปู่เขามาบ่มีเฮือนเป็นของตัวเองเด้เฮ็ดการก่อสร้างนี่แหละเฮ็ดได้แล้วมันทุกข์มันยากไปเรื่อยๆอ้ายเอ้ย
ไปเรื่อยๆ อื ม อืมอืม อือๆโดย อ่าเดี๋ยวขออนุญาตถามชื่อก่อนหน่อยหนึ่งเจ้าเจ้าชื่อหยังเอ่ย
ชื่อถา
ชื่อหยังนะ
ถา
ท่า
โดย
อ๋ออายุจักปีเลย
อายุสามสิบปี
สามสิบปีมีลูก
โดย มีลูกผู้หนึ่งโดย
คนหนึ่งบ่ อันน้องน้องมวยอันตะกี้เห็นบ่อันนั่งอยู่เรือนหั้นใช้ไป
โดยน้องมวยตะกี้หั้นแหละ
ไปไสแล้วเรือนเพิ่นนั่นที่เพิ่นอยู่นั่งอยู่กี้หลังนี้บ่หรือหลังนั้น
โดยเพิ่นนั่งเฮือนเขาตะกี้หั้นแหละเพิ่นอาศัยนำพี่นำน้องหั้นแหละเฮือนพี่น้องหลายหลังแล้วอยู่นำกันขออยู่นำเพิ่น
อืม อืมๆ อืมเจ้าน่ะมาแต่ไสนะ
นะ เฮามาแต่บ้านนาโพพู้นแหละ
โอ
มาอยู่นำผัวอยู่สวรรค์พู้นแหละ
้ เดี๋ยวอยู่พุ่นน่ะบ่มีบ่เฮือนดินดอนตอนหญ้า
บ่มีอยู่พู้นก็ได้ดินดอนก็บ่มีญาติพี่น้องก็หลายคนพ่อแม่ก็ทุกข์ยากอ้ายเอ้ยหากินไผกินมัน
อืมแล้วมาเอาผัวอยู่พี่
โดยมาเอาผัวอยู่พี้
บ้านดงนาคำนี่
บ้านดงนาคำนี่แหละบ้านเกิดผัวก็
อ่า
เพิ่นละอยู่พะลานเพิ่นละเพิ่นก็มาหาอยู่หากินนำกันนี่แหละต่างคนต่างทุกข์
บัดบัดทางทางอันนั้นบ่มีบ่ทางผัวก็
บ่มีทั้งพี่ก็หั้นเด้เฮือนเพิ่นก็นั่นแหละบ่มีคือกันเพิ่นก็
อื ม
แบบว่า
อืมๆๆแต่บัดนี้น่ะหม้องเฮ็ดงานเจ้าน่ะไปเฮ็ดอยู่ไส
เฮาไปเฮ็ดอยู่พู้นอยู่ในเมืองพู้นอยู่แคมป์ของเฮ็ดก่อสร้าง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก่อสร้าง
โดย
เออ
เงินเดือนล้านหนึ่งแล้วเราก็เฮ็ดช่วยกับผัวหั้นแล้วซื้อข้าวกินก็ยังบ่พออ้ายเอ้ยบ่มีฮอดเงิน
อาๆ อื
ข้าวขาดแกงแลงขาดหม้อนะอ้ายว่าซั่นซะ อิหยังก็แพงเหมือนเงินเดือนก็ล้านกีบ เทิงลูกเทิงผัว บางมื้อก็อด บางมื้อก็อิ่ม บางมื้อก็ได้กิน
อื
บางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีมาก็ให้กินก็อิ่มไป
ม อืมบัดอันลูกน่ะไปอยู่นำกันเพิ่นบ่ลูกกะ
ลูกก็อยู่นำกันไปๆมาๆนำอาแหน่ ส่วนหลายเพิ่นก็อยู่นำแม่หลายกว่าเพิ่นก็ได้
อื ม
ลูกก็อ้ายเอ้ย สิว่าแนวใดแหละ
อือๆๆๆ
อันนี้เว้าความจริง อันนี้บ่ได้เว้าขี้ตั๋วขี้ต้มดอกเว้าเรื่องความจริงเลยโดย
อืมก็เว้าเว้าความจริงหั้นแหละเอาความจริงหั้นแหละ
แบบอาอาศัยอยู่นำพี่นำน้องแถวนี้ก็บางเทื่อเขาให้กินก็กินนำเขาแต่เกรงใจเขา
อืม
เขาก็บ่มี เราก็บ่มีแหละ ก็บางเทื่อก็บ่ได้กินนำเขา
อืม
จักสิว่าแนวใดแหละ
โดย โดยโดยโดย
เราก็ดาย
อาบัดนี้แหละเฮ็ดงานก่อสร้างน่ะอันเจ้าเฮ็ดแบบใดอะนะเจ้า
เฮ็ดเฮ็ดก่อสร้างน่ะบ่
อือ
เฮ็ดเบิดทุกอย่าง
เฮ็ดทุกอย่างบ่ผู้หญิงเพิ่นก็เฮ็ดทุกอย่างบ่ซะ
โดยเฮ็ดทุกอย่าง
โอ้เดือนละล้านกีบประมาณ
เฮ็ดเบิด โดย
พันกว่าบาทเดี๋ยวนี้เนาะบ่ฮอดฮอดสองพัน
โดย โดย
พี่น้องเอ้ยป๊าเงินเดือนพันกว่าบาทเออซื้อหยังได้เนาะ
อันนี้เว้าคือความ
ห้องห้องก็เช่าบ่หรือว่าบ่ได้เช่า
นอนหม้องเฮ็ดเวียกเลย
เป็นแคมป์ปุกแคมป์นอนหั้นบ่
โดยปลูกแคมป์เองอยู่นำเพิ่นนี่แหละ แต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นก็บ่ได้มาดอก
อื ม
เราเฮ็ดก่อสร้างแบบเรื่อยๆหั้นนะ แบบเพิ่นจ้างก็ไปซั้นจั่งซี้หั้นนะอ้าย พอได้อยู่ได้กิน
อืม
แต่บางเทื่อก็
อือๆๆๆ
มันงานน้อยก็บ่มีฮอดเงินก็บ่ได้กินนำเขา
อือๆๆ
เราน่ะเว้าความตรงตรงแล้วเราจนไปขอเขาวัดมากิน เราไปนำรู้จักผู้นั้นผู้นี้คือแบบผู้ใหญ่แบบซี้เนาะ
อื ม
เพิ่นแนะนำมาว่าเออวันสอกวันศีลอิหยังไปบ่อิหยัง ก็เลยไปเอาเข้าวัดเข้าวาข้าวต้มขนมมาก็ได้กินหั้นนะ เว้าความจริงอันนี้เราบ่ได้ตั๋วอันนี้ฮะ เว้าความจริงเลย
อือๆๆๆ
บางเทื่อก็ผู้ใหญ่ใจดีมาเพิ่นเห็นอีต้นเพิ่นก็เอาให้ห้าซ่าห้าสิบบ่หรือซาวพันบ่ก็พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
อืม โดย
บางเทื่อเพิ่นก็อีต้นหั้นนะ ผู้ใหญ่เพิ่นกายมาเพิ่นก็ให้
อืมจักปีแล้วเจ้ามาเฮ็ดแบบนี้เจ้าอยู่แบบนี้
ว่า โอ้ยอ้าย คันสิเว้าแล้วก็หลายปีแหละ
อื
มันก็ยังบ่มีหากินไปเรื่อยเรื่อย
ม ไปเรื่อยๆบ่
โดยไปเรื่อยเรื่อยรถรางก็บ่มีแบบนี้แหละ อาศัยอยู่นำพี่นำน้องก็มื้อสองมื้อเทื่อได้งานก็ไป
อื ม
เราก็ไปนอนหม้องเฮ็ดเวียก หม้องใดก็เงินเดือนก็บ่หลวงบ่หลาย คือเว้าให้ฟังนี่แหละ
อืมๆๆบัดนี้หม้องหั้นน่ะเพิ่นเพิ่นให้คนนอกเข้าไปได้อยู่บ่ไปเบิ่งได้อยู่บ่หรือว่าแนวใด
จักสิว่าแนวใด บ่มันแบบว่าเป็นรั้วอ้อมเพิ่นบ่ให้เข้า
บ่ได้ อื
อยู่หั้นนั้นมีแต่เราน่ะออกมาพี้ได้
ม อืมๆเพราะว่าถ้าเข้าไปได้เราจะเข้าไปเบิ่งหม้องอยู่หม้องเซาเจ้าหั้นแหละ
หม้องหั้นน่ะ โดย นั่นแหละ
ลูกเต้านี่อยู่พู้น
อยู่พู้น
มีแต่ออกมาแต่ผู้เดียวแล้ว
โดย
แล้วบ่เตียงโทรให้เลาออกมาเนาะอืมถ้าเข้าไปพู้นได้ก็สิไคอยู่ที่เข้าไปเบิ่ง
โดย ถ้าแม่นเข้าได้น่ะเราอยากให้เจ้าเข้าไปเบิ่งหม้องอยู่หม้องเซาอ้ายเอ้ย
อืม เป็นแบบใดแบบนี้บ่หม้องเจ้าอยู่ก็
หม้องเราอยู่มันก็เป็นแคมป์ก่อสร้าง
อืมสังกะสีปุกแบบซี้แหล้วเนาะมุงซี้
เป็นแคมป์ โดยสังกะสีแบบนี้แหละหม้องเราอยู่ก็ได้ แคมป์ไผแคมป์มัน
อื
บางเทื่อหมู่มีเรือนมีซานหมู่ก็มานอนอยู่เรือน
ม
มีแต่เราสามพ่อลูกหั้นนอนอยู่หั้น
อือๆๆๆ อ
เราน่ะ
ื อืมๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้คนนอกเข้าเนาะ อืม
อันนี้ก็นั่งเฮือนป้าอันนี้ก็ได้ <laughs> บ่แม่นเฮือนตัวเองดอก
อืม
อืม
บัดอันน่ะอ่าเจ้าอั่นบัดมาอยู่มานอนนั่นอันอยู่หม้องไสเจ้าว่าพักไสคือว่าเรือนปู่เรือนย่าอยู่
เด้เฮามา
อ๋อหลังนั้นบ่
โดยหลังนั้นแหละมาอาศัยอยู่นำปู่หืลังนั้นโย่มีเงินมีคำก็อยากปลุกอยู่นำหมู่นี่แหละอ้ายหั้นมันยังบ่มีแล้วก็อยู่หม้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกินไปอยู่ไปนี่แหละเฮาก็ได้แนวใดมาอาศัยอยู่นำเขาก่อนเขาก็
อ ม อืมๆๆๆ อันนี้ก็ดินเพิ่นละหว่านี่น่ะ
โดยดินเพิ่นเบิดนี่ก็มาอาศัยอยู่นำกันเบิดนี่แหละ
อื ม อืม
อยู่เด้ปั๊มน้ำมันสมใจนี่เด้เขาอยู่นำเพิ่น
อืมๆๆ
อยู่นำกันเบิดนี่แหละฮักแพงกันนำกันอยู่นี่แหละอ้ายเอ้ยเฮาน่ะ
อืม ดินอันเดียวกันเบิดบ่ทั้งฮอดเอื้อยหล้าเอื้อยหล้าพู้นบ่
โดย แม่นบ่ป้า
อืมฮอดหนองพู้น อือๆๆๆ
เฮาอั่นมาอยู่นำหลังเพิ่นเฮานั่นอ้ายเอ้ย
อื ม
เฮาหากะมาล่ะมาอาศัยอยู่ในนี้เพราะว่าปู่เพิ่นเคยอยู่นี้แล้วก็อาก็อยู่ในนี้ก็เลยืว่ามาอาศัยพักนอนนำเขานี่แล้ว
อ ม ทางผัวก็บ่มีคือกัน
บ่มีผัวก็ทุกข์คือกันอย่าเว้าหลายผัวก็หาเช้ากินค่ำคือกันอ้ายเอ้ยตั้งแต่เอากันแล้วก็มีแต่รับจ้างทำงานกินซื้อข้าวโลข้าวปองกินอันนี้แหละ
อื ม
จักสิว่าแนวใดแหละมันบ่มีจนบ่จักแล้วว่า
อืมๆๆ ก็หาก็หาอยู่เตื้อ
หา
อืมแต่ว่ามันบ่ทันเนาะ
บัดเขา มันบ่ทันข้าวแลงข้าวงายก็ขาดมันบ่มีว่าหลายมื้อนี้ก็บ่มีข้าวมา
บ่มีฮอดข้าวมากิน
<laughs> โดยบ่มีข้าว้มาแลงมื้อนี้ก็เลย
โอ สิเฮ็ดได้ใดฉันสิพาลูกกินหยังซั้นบ่แลง
ก็ จักสิว่าแนวใดว่าสิมายืมนำอาแล้วจักถ้วยหนึ่งสองถ้วยเมื่อมานี่แหละ
โอ
ตอนแรกอะนั่งคิดอ้ยู่ว่าพอดีคราวหนึ่งลูกว่าแม่ว่า
อื
อ้ายนี่อัดเสียงมาว่ะ
อๆๆๆๆโดย
กำลังนั่งไห้อยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเดะสิมีข้าวกินโดย
นั่งไห้ เออเว้าอีหลีบ่
โดยเราบ่ได้ตั๋ว <laughs> กำลังนั่งไห้อยู่
<laughs> นั่งไห้บ่มีข้าวกินน่ะ
บ่มีข้าวกินบ่มีเงินบ่มีหยังจักสิคิดหาทางใดสิมีอยู่มีกินแบบคิดทางใดมันก็ยังบ่ออกหั้นอ้ายมันต่ำใจหั้นนะลางเทื่อมันก็
เออ
คนเรามันก็เก็บกดหลายเนาะมันก็อุกใจหั้นนะเราบ่มีหั้นนะ
อืมๆๆ เงินเดือนมันผัดถูกเนาะ
เงินเดือนก็ถูกถูกอันนี้เราบ่ได้ตั๋วอ้ายเอ้ยเว้าความจริงซื่อสัตย์น้องน่ะ
อืม อันนั้นต่อคนบ่หนึ่งล้านน่ะล้านหนึ่งต่อคน
สองผัวเมียน่ะเขาให้ล้านห้า
ล้านห้า
โดย
ป๊าดสองผัวเมียหั้น
รวมหมดแล้วสองผัวเมียหั้นล้านห้า
เงินสองพันกว่าบาท
โดย
ซื้อกินหยังได้เนาะพี่น้องเนาะเออ
บางเทื่อก็บ่มีบางเทื่อก็มาขอข้าวนำอาเมือกินบางเทื่อก็หมู่คู่ชวนไปว่าเฮ้ยไปใส่บาตรไปนำหมู่ก็พอดีอั่น
ฮึ อา
ได้ข้าวในวัดหั้นมากินเพราะว่าลูกชาย
อืมเข้าวัดก็เคยเอามากิน
เอามากินเพราะว่าลูกชายของหมู่น่ะบวชอยู่วัดอบมาเด้
เออ อาๆๆๆๆ
และน้องก็ไปนำเขาเขาชวนไปเขาก็เห็นเราบ่มีแล้วเขาก็เลยว่าชวนเราไป
อา อาๆๆ
ก็เลยว่าได้มานำกันกินนำกัน
อาๆโดย
หมู่ก็บ่มีคือกันอาศัยว่าแนะนำกันไปพอได้อยู่ได้กินหั้นนะอ้ายเอ้ยนี่เว้า เว้าสัตย์ซื่อว่าซั่นซะบ่ตั๋วบ่อำผู้ใดแหละ
อือๆๆ อืม
ตั๋วไปก็คือสิบ่ได้หยังหั้นนะเราบ่มีเราก็
โด ยโดยโดย
ยอมรับความจริงไปหั้นนะ
อืม
แล้วก็บ่อายอีกบ่มีก็คือบ่มี
โดย
เราก็เฮ็ดได้ซะ
เออก็เว้าความจริงแหล้วเราบ่มีก็บ่มีเฮ็ดจั่งใดมันบ่มีเนาะ
โดยเราบ่มี คือเรามา อยู่นี่เนาะบางเทื่อเฮาก็มาหานอนนำอานอนนำปู่อาศัยนำพี่นำน้องแถวนี้แหละเพราะว่าเฮามันบ่มีเป็นเป็นมักจั้งถึงเฮาสิส่ำนี้อยู่แต่เฮามันทุกข์แต่พ่อแต่แม่หั้นนะอ้าย
อืม อื ม อื
เฮาทุกข์แต่พ่อแต่แม่แหละมันบ่มีหั้นนะเฮาหากินไผกินมันโดยเฮาบ่มีต้นทุนอิหยังคันเฮามีต้นทุนก็คือว่าเออเฮามีรถมีรางก็ค้าขายอิหยังก็ได้
อๆๆๆ มันบ่มีต้นทุนเนาะ อืม แม่นๆๆ
แต่อันนี้เฮาบ่มีหยังจักอย่างเฮาเป็นกรรมกร
อื
หั้นนะผัวก็กรรมกรเมียก็กรรมกรเลี้ยงลูกสองผัวเมียนี่ซื้อข้าวลูกข้าวปองกินอ้ายเอ้ยสาธุอยู่ดีมีแรงบ่เจ็บบ่ไข้คันเจ็บคันไข้จักน้องสิไปหาเงินหาทองไสมาปัว
ม อืม อืม
เว้าเว้าตรงๆโลดคันเพิ่นผู้มีน่ะสะออนเพิ่น
อือๆ
คันเพิ่นเว้าว่าเอ้าเจ้าคือยังบ่เฒ่าลูกเจ้าคือบ่มีมันบ่มีแล้วบ่มีต้นทุนบ่มีหยังจักอย่าง
อือๆๆ
รถรางก็บ่มีดินดอนต้นหญ้าก็บ่มีคันว่านาก็ในไสบ่มีหอนไร่หอนนาให้อยู่ให้กินมันก็บ่มีคือหมู่อ้ายเอ้ย
อือๆๆๆเข้าใจอยู่อันนี้ก็พอเข้าใจอยู่เนาะ
โดย นั่นแหละเฮาน่ะ
พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหามื้อกินมื้อไปวันๆเนาะเออหามาได้แล้วซื้อข้าวเบิด
โดยหามื้อกินมื้อไป ซื้อข้าวเบิด
อืมแม่นอยู่สองคนเงินเดือนล้านปลายนี่มันมันมันสิเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเงินสองพันกว่าบาทข้าวกระสอบหนึ่งก็เบิดแล้วพี่น้องนี่เนาะ
อืม
อ่าแต่ว่าเจ้าก็เฮ็ดมาโดยตลอดบ่
เว้าหลาย เฮ็ดตลอดกับผัวน่ะ
อื ม
ก็บ่ได้พักบ่ได้หยังดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืมๆอันนั้นเงินงานเงินเดือนที่แพงกว่านี้บ่มีบ่เอ่ย
มันหาบ่ได้ก็คือเฮาก็หนังสือก็บ่เป็นไปถามรู้จักทางงานก็บ่ได้เฮาก็บ่บ่เป็นหยังหั้นนะหนังสือก็บ่เป็นพอโตเลยหั้นนะเพราะว่าคันผัวเนาะไปสมัครสร้างก็มันบ่ได้นอกจากกรรมกรคันว่าแพงสุดก็คันว่าผัวผู้เดียวก็ล้านสองล้านสามแบบนี้อ้ายเมียเพิ่นบ่ได้เฮ็ดก็มาซื้อข้าวกินก็เบิดคือเก่าบัดนี้ล่ะเพิ่นให้สองผัวเมียหั้นล้านห้าบาดนี้นะเฮาก็เฮ็ดเบิดืทุกอย่างเก็บไม้เก็บตอกอิหยังทุกอย่างมัดลงมัดเหล็กกอยปอกกอยปูนอิหยังเฮ็ดเบิดเฮ็ด
อืม อือๆๆ อือๆๆ อือๆๆๆ อ ม ป๊าโธ่ เพื่อสิสิ้นเดือนเนาะ
โดยเพิ่นสิสิ้นเดือนโตบ่มีข้าวแลงข้าวงายเพิ่นเบิกซะแสนสองแสน
อือๆ
พอซ้ำสิ้นเดือนเพิ่นเบิดบ่มีอ้ายเอ้ย
อ
บ่มีฮอดข้าวสิกินเว้าหลายเถาะเฮาน่ะ
ืม อือๆๆ
ข้าวมาแลงมื้อนี้ก็ยังบ่มีบ่อยากเว้าหลายอายเพิ่นจักสิว่าแนวใด
โอ
เว้าความสัตย์ซื่อ
้ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
คันว่าคือพ่อแม่มีเนาะพออยู่พอกินก็แบ่งให้ลูกให้เต้าก็คือสิไคแน่คือเขาคนอื่นหั้นนะอ้ายเอ้ยอันนี้พ่อแม่ก็ทุกข์ยากเพิ่นก็บ่มีคือกันเพิ่นก็ได้หากินไปคือเฮานี่แหละมันบ่มีสิสิว่าแนวใดแหละเร่ร่อนไปหม้องใดมีงานก็ไปไปนอนอยู่หม้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคันว่าเงินเดือนเนาะสูงสุดน่ะแม่นผัวผู้เดียวล้านสามล้านสามแล้วเมียไปอยู่นำน่ะเขาให้ล้านห้าคือเฮาก็เฮ็ดได้อยู่กอยปูนอิหยังช่วยผัวแต่ว่าเงินเดือนน่ะขอขึ้นเพิ่นยังบ่ขึ้นให้แล้วเพิ่นให้ส่ำนั้นแล้วเฮาก็บ่มีหยังต่อรองกับเพิ่นอ้ายเอ้ยให้ส่ำใดก็เอาเฮาบ่มีหยัง
อื ม อือๆๆๆ อื ม อือๆ อือๆๆ อืมเราเราเว้าหยังบ่ได้เนาะบ่มีทางเลือก
เฮาบ่มีตัวเลือก โดยเฮาเว้าหยังบ่ได้
อืม
เฮาน่ะคันสิเว้าหลายเฮาก็บ่มีหม้องอยู่บ่มีหม้องเซาสิไปจ้างอยู่ไสสิไปกินข้าวอยู่ไสคันบ่เอาแรงงานนี่แลกเงินส่ำนี้มากินซื้อข้าวให้ลูกให้เต้ากินไป
อืม
เพราะว่าอดมื้อหามื้อไปหั้นนะอ้ายเพราะว่าบ่ขาดบ่เคินเลยมื้อนี้ได้กินเนาะมื้อหน้าอาจสิอิ่มมื้อนี้บ่อิ่มก็อย่ามัน
อื ม
พอได้อยู่ได้กินไปหั้นนะเฮา
อือๆๆๆ อืม
อยากโทรหาเจ้าหลายเทื่อแล้ว
เฮ็ด เฮ็ดน่ะคุ คุมื้อบ่เฮ็ดงานบ่ได้มีมื้อหยุด
เฮาน่ะบ่มีวันอาทิตย์วันเสาร์เฮ็ดตลอด
อื
คือหมู่ผู้มีเรือนอยู่น่ะค่ำมื้อก็มานอนตื่นมาก็มา
ม
คือเฮาแบบบ่มีหม้องอยู่หม้องพักหม้องเซานี่ก็อยู่หั้นตลอดจนแท้แล้วเวียกพู้นแหละ
อื ม อ
คันสมมุติว่าแล้วเวียกแล้วก็สิมาขอพักนำเพิ่นปลุกตูบปลุกหยังอยู่แถวนี้หั้นแหละเฮาก็ได้
ืม อือๆๆๆๆบัดนี้รับเหมา
เฮ็ดจั่งใดแหละมันบ่มี
อ่า ทางหัวหน้ารับเหมาน่ะ มันแล้วเป็นหม้องหนึ่งแล้วไปหม้องหนึ่งไปเรื่อยเลยซี้บ่ เจ้าก็ไปนำเพิ่นได้เลยซั้นบ่
บ่เราบ่ได้ไปนำเพิ่นแบบว่างานนี่มันเป็นงานของเพิ่นเก็บ แล้วเพิ่นน่ะมาจ้างเราเฮ็ด
อื
หั้นนะแบบว่ามันบ่แม่นว่าหัวหน้ารับเหมาดอกว่าเราเฮ็ดไปแบบคล้ายๆว่ามีคนจ้างหั้นนะมันบ่แม่นว่าเหมาดอก
ม อื
มันบ่แม่นว่าเหมานะคันแบบคือเราเหมามันก็แบบหนึ่งเนาะอันนี้เราเฮ็ดรายวันนะแบบว่าเออเฮ็ดบ่งานหม้องหั้นหม้องนี้เรามีให้โตเฮ็ดเราช่วยโตหั้นนะเราก็เราก็ไปนำเขาว่าซั้นซะอ้ายเอ้ย
ม อือๆๆๆ อื ม อือๆๆๆ เจ้าๆๆๆ
มันบ่แม่นว่าเราเหมาดอกแบบว่าเราเฮ็ดรายวันแล้วหมู่จ้างเราเราก็เฮ็ด
อืมอือๆ
หั้นนะ
โดยโดยโดย เอ้า มีแต่ว่าพี่น้องเอ้ย ตอนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเจ้าตอนนี้คือแม่นหยังเอื้อย ที่เจ้า
สำคัญชีวิตตอนนี้บ่
โดย ที่เจ้าเจ้าอยากได้หั้นนะแบบ
คือ คือเว้าจริงๆแท้ก็คันว่าบ่ได้แท้ก็พอได้มีข้าวกิน
ข้าวกินก่อนเนาะอันดับแรกเนาะ
โดยข้าวกินก่อนอันดับแรกเลยข้าวกิน
อื ม
อย่างอื่นก็คือสิบ่ปานใดดอก
ยังบ่ทันพาเว้าไปไกลนะ เอาเอาสำคัญนี่ก่อน
โดยเอาข้าวกินมื้อนี้มื้ออื่นเพราะว่าลูกกับผัวบ่อดบ่หิวมีแรงเฮ็ดงานสู้ต่อ
อื
เพราะว่าเรากินอิ่มเราเมื่อยเราต้องได้กินอิ่มหั้นนะ
ม โดยโดย
สำคัญคือข้าวกินบ่บ่ก่อหยังหลาย
อ่าตอนนี้เอาปากท้องก่อนเนาะ อา
โดย
พี่น้องเอ้ย
เอาฝากท้องก่อน
ยัง ยังบ่พอเว้าไปไกลเนาะเอื้อยเนาะ
โดย คันเราบ่มีข้าวก็เราบ่มีแรงสู้ต่อนะเหลียวเบิ่งลูกเบิ่งผัวก็อิโตนกันจักสิอิโตนข้อยอิโตนเจ้าหั้นนะโตเป็นแม่อย่ามัน
เออ อื
เพราะว่าลูกเดะ
ม ลูกจักปีนะน้องน้อง
ลูกสิบสามปีแล้วแหละเพิ่นก็ได้
อืมเพิ่นบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนบ่
ออกโรงเรียนนี่แหละบ่มีรถบ่มีเงินนี่แหละส่งเรียนบ่ไหวนี่แหละอ้ายเอ้ยแต่กี้เพิ่นก็เรียนอยู่แหละแต่กี้หั้นเพิ่นอยู่นำย่าแหละย่าเพิ่นเสียแหละเพิ่นก็เลยออกโรงเรียนเลย
อื ม อื ม
ย่าก็เสียแล้วหั้นนะ
อือๆๆๆ โอ้
เราก็บ่มีเงินบ่มีหยังส่งลูกก็เลยว่าได้ออกโรงเรียนรถก็บ่มีขี่หั้นนะ
ยเนาะ อือๆๆ อือๆๆๆ
แบบว่าเราก็ขี่รถเขายืมรถเขามาใส่น้ำมกน้ำมันให้เพิ่นก็ได้อยู่คนรู้จักกันหั้นนะ
อืมเจ้าออกมานี่ก็ยืมรถเพิ่นมาบ่
โดยยืมรถเพิ่นมาเรือนใกล้กันคือแบบนี้แหละเฮ็ดงานใกล้แล้วเพิ่นอีดูแล้วเพิ่นให้มาหั้นนะ
อื ม อือๆๆๆๆ
เราก็ได้
อา เอ้า ซั้นน่ะพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่บ่เตียงก็คือว่าหั้นแหละ บ่เตียงก็ อ่า ถ้าสิ อ่า ช่วยหลวงช่วยหลายบ่เตียงก็บ่มีคือกันเนาะ ถ้าช่วยเล็กๆน้อยๆน่ะพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำน่ะบ่เตียงพอมีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า มีแต่สิช่วยให้เจ้าอันน่ะ เอาเงินไปซื้อแนวกินแนวยากก่อนมื้อนี้เอ้ยเนาะ
โดยโอ้ยสาธุแล้วมีคนมาช่วยเหลือก็บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำก็ดีบกดีใจอ้ายเอ้ยเฮามันคนทุกข์คือเฮามีคนมีมานำใจเนี่ยเฮาดีใจได้อ้ายเอ้ยเฮาดีใจได้เฮาก็
อ่า <laughs> อื ม
มันบ่มีหั้นนะ
โดยพี่น้องเอ้ย
ดีใจได้
อ่า
จักสิว่าแนวใด
อันข้าวก็มีอยู่อยู่เดี๋ยวไปเอาอยู่นำท้ายรถเฮาอันน่ะกระสอบหนึ่งกระสอบห้าโลหั้นแหละพอได้มากินก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรื่องอื่นก็จั่งว่ากันตามหลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จักสิว่าแนวใดแหละ
อ่า อันน่ะ อันอยู่พี่เพิ่นแตกกันได้เท่าไหร่นี่เงินห้าร้อยบาท
อันนี้ค่ะบ่
อืม
เฮาก็ยังบ่เคยแตกจักเทื่อเฮาบ่มีเงินแตกเลย
บ่เคยบ่ <laughs>
อย่าเว้าถามถึงแล้วบ่มีเงินแตกแต่ใบแสนใบซาวก็ยังบ่มี
อ่า
เงินแตกเฮาบ่ได้ใกล้เลยอ้ายเอ้ยเว้าเว้าความซื่อเลยนะบ่เห็นเอาเงินนะ
โดยโดย อ่า อืมฉันจะเจ้าไปแตกเอาเด้อ
โอ้ยขอบอกขอบใจหลายๆโด
เฮาสิให้เบิดนี่แหละอ่าห้าร้อยบาทเด้อ
ยให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงหั่งมีเด้อไอ้เต็งทองเด้
โดย
อให้มีเงินหลายๆเทมาเทมามาช่วยเฮาก็ได้
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งมีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลมาเด้
สาธุบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาก็อ่าช่วยเจ้าได้อ่าส่ำนี้แหละเพราะว่าเฮาก็
อสา ธุ โดย โดย
บ่มีหลวงมีหลายเนาะอ่า
โดยบ่เป็นหยังนี่ก็ส่ำนี้ก็ดีบกดีใจและขอบพระคุณหลายๆเลยส่ำนี้ก็ได้ท
<laughs> เออพอได้อ่าเฮาถ้าสิถามเจ้าเมื่อกี้นี่ว่าเอาตัวสำคัญก่อนก็คือ
ี่เมตตา โดย
ซื้อข้าวซื้อน้ำหั้นแหละกินก่อนซื้อซื้อแนวกินแนวยากไปฝากลูกฝากเต้าก่อนเนาะ
โดย โดย
มื้อหน้ามื้อในก็จั่งว่ากันใหม่อีกพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
อ่า
สาธุอะ
โดยโดย
ผู้ใหญ่ใจดีก็ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนร่ำรวยสาธุให้เต็งทองก็ให้เงินหลายๆหลั่งมาเทมา
อืมเจ้าเจ้าเจ้า โดยโดยโดย
ให้พระเจ้าคุ้มครองอยู่ดีมีแฮงทุกคนเลย
โดย เนาะ
สบายดี
อ่าเอาอันนั้นไปไปซื้อกินข้าวก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
นะ โดย โดย
เดี๋ยวจั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่า โตประทังชีวิตนี่แหละก่อนเนาะเอ้ยเนาะ
โดยเอาทั้งชีวิตนี่แหละบ่ขอหยังหลายดอก
อืมติดติดธงติดไทยเจ้ามีอันอันน่ะเงินติดจักกีบเอาแบบตรงๆเลยตอนนี้
ตอนนี้ว่า
โดย
เฮาน่ะ มีเงินสิบพันกีบแล้วเพิ่นเอาให้นี่ก็ได้ซื้อน้ำกินไปอาละไมให้เพิ่นแล้วเพิ่นให้สิบพันกีบ
อ่า เท่านี้
โดย
ข้าวโลหนึ่งก็ยังบ่ได้เนาะ
ปกติก็ บ่ได้ปกติก็บ่มีแหละแต่ว่าไปเฮ็ดเวียกให้เพิ่นแล้วเพิ่นเอาให้ซื้อน้ำกินก็เลยยังบ่ได้ซื้อว่าว่าสิซื้อไข่มาสู่ลูกกินว่ะพอดีเจ้าโทรมาก็เลยว่ามาพอดีเลย
อื ม อืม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 
อ้ายเฮาบ่ได้ตั๋วเฮานะเว้าความตรงๆโลด
อืมเพราะว่าเราโทรไปหาหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้มีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็เลยอ่าสิมามาเยี่ยมยามเบิ่ง
โทรศัพท์ก็ โทรศัพท์กับผู้ใหญ่เพิ่นแปลงให้
อ
เพิ่นเพิ่นอีตนแล้วเพิ่นแปลงให้เพิ่นแบบว่าเพิ่นมีเงินน่ะนะเพิ่นอีตนเฮาแล้วเฮาบ่มีโทรศัพท์แล้วเพิ่นอีแปลงให้เฮาบัดนี้
ืม อืมอืมอืม
เฮาก็เลยว่าเออหากะโทรหาเจ้าเนาะว่าโทรศัพท์ก็เพ
อืม อืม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 โอเคพี่น้องเอ้ย
ว่ะ โทรศัพท์ก็เพิ่นแปลงให้เพิ่นบ่แปลงให้ก็ให้อยู่ดีมีแรงคือกันฝากถึงแหน่เด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ได้
อ่า โดยโดย โดยมีแต่อันน่ะไปเอาข้าวนำหลังรถเราไปเอ้ยไปหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่า เอาเมื่อพอได้มากินก่อน
โดย
อันนี้ก็เอาไปซื้ออันนั้นกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาไปซื้อแนว กินแนวยากก่อนโอ้ย อื มาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ทาน ยายเพิ่นเอาให้อึ๊บ
บอมก็เอาโทรศัพท์มาไว้ในเสือในเตียงนะบอม
โดยอ่ะเอ้ยเอาไปมากินก่อนเด้อ
ขอบใจละลายเด้ออยู่ดีมีแฮงได้เด้อ
โดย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 
เฮาจะสิตอบบ่แทนคุณเจ้าใดได้กินข้าว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวจังว่ากันเด้อเด้อ
โดยโดยขอบคุณหลายๆอ้ายเอ้ย
เอ่อถ้าเฮาได้เฮามีมื้อหน้าเราสิแวะเอามาให้ใหม่
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เอาไปเอามาสู่ลูกกินก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
<laughs> โดยโดยไปบัดนี้เฮากลับก่อน
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ โอ้ยสบายด้
เจาเจ้าเจ้าเจ้า
ี
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ อืม <laughs> เอาบักหลาเอา เอาขนมนี่ไปปั่นกันกินเอาไว้ มาเอาขนมไว้ เออปั่นกันกินเด้อล่ะเด้อ อ่าปั่นกันปั่นกัน ไปไปปั่นกัน ไว้ พี่น้องเอ้ย ไปเอ้ยไปกลับก่อนเด้อเจ้าเจ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เจ้าโดยโดย มาชูลูกชูเต้ากินพี่น้องเอ้ย <coughs> จะเจ็ดได้ใดเพื่อความบ่มีผู้ใดก็โอ้แต่ก็บาปก็บ่ อ่าเราโทรหาบ่เตียงหลายเทื่อแล้วเรื่อยเรื่องในอีตนแล้วพี่น้องเอ้ย มามื้อใดก็บ่ได้มา <laughs> ก็เลยอ่ามาหาเราเนาะเราก็บอกว่าอ่าบ่มีข้าวกินพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เลยเอาเงินให้เราห้าร้อยบาทไป ไปซื้อแล้วก็กับเอา ข้าวกระสอบน้อยห้าโลให้เรากระสอบหนึ่ง พอได้กินได้ย่ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจังว่ากันทีหลัง เดี๋ยวบ่เตียงเขาว่ามันเข้าไปหม่องเข้มอ่างานก่อสร้าง แล้วเฮ็ดได้แล้วก็สิเข้าไปหั่นพี่น้องเอ้ยอย่างน้อยก็พอได้ เบิ่งบรรยากาศแหน่เนาะก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย อ่าเราเว้านำบ่เตียงเมื่อกี้นี่เพราะว่ามันเพิ่นเฮ็ดสิเบิดงานแล้ว เราก็สิมาปลูกกระท่อมอยู่นี่กับลูกกับผัวเราพี่น้องเอ้ยมีลูกคนหนึ่งก็บ่น้อยปานใดอายุสิบสามปีน้องมวยนั่นแหละเป็นผู้หญิงซะพี่น้องเอ้ยก็ขาดร่ำขาดเรียนเพราะว่าพ่อแม่ก็บ่มีที่พักอาศัยแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มืดตื่นตาแล้ววันนี้บ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง กลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีบ๊ายบายเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง